ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานสายงานบริหารสถานศึกษา นางณัฐนิต เลาะปณะสา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวถนน วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสาม ปริญญาโทศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต บริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยปทุมธานี โรงเรียนบ้านหัวถนนตั้งอยู่เลขที่ สองสามศูนย์ หมู่ที่ แปด ตำบลปริก อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นักเรียน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน ครูผู้สอนและบุคลากร สิบสี่ คน ตอนที่ หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน สายงานบริหารสถานศึกษา หนึ่ง ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารและการจัดการสถานศึกษา จัดระบบการประกันคุณภาพ และนำผลการประเมินไปใช้พัฒนาคุณภาพสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหัวถนนจัดระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา เป็นระบบที่สถานศึกษาร่วมกับชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ภายใต้การกำกับดูแลและสนับสนุนส่งเสริมของหน่วยงานต้นสังกัด เพื่อสร้างความมั่นใจที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของหลักวิชา ข้อมูลหลักฐานที่ตรวจสอบได้ โดยสถานศึกษายึดหลักการมีส่วนร่วมของชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยการส่งเสริมสนับสนุน และกำกับดูแลของหน่วยงานต้นสังกัดประกอบด้วย หนึ่ง การจัดระบบบริหารและสารสนเทศ จัดทำโครงสร้างการบริหารจัดการให้เอื้อต่อการดำเนินงาน ทุกคนมีส่วนร่วมแต่งตั้งคณะกรรมการ เพื่อกำหนดแนวทางให้ความเห็นและข้อเสนอแนะ สอง การพัฒนามาตรฐานการศึกษา โดยมุ่งเน้นมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องกับมาตรฐานที่หลักสูตรกำหนด สาม การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ประกอบด้วยเป้าหมายยุทธศาสตร์ สี่ การดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ห้า การตรวจสอบและทบทวนคุณภาพการศึกษา จะประกอบด้วยการตรวจสอบและทบทวนภายใน โดยบุคลากรในสถานศึกษาดำเนินการ และการตรวจสอบและทบทวนจากหน่วยงานต้นสังกัด หก การประเมินคุณภาพการศึกษา โดยมุ่งเน้นการประเมินผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน เจ็ด การรายงานคุณภาพการศึกษา แปด การผดุงระบบการประกันคุณภาพ สอง กำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจ นโยบายและแผนกลยุทธ์ วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านหัวถนน บริหารแบบมีส่วนร่วม พัฒนาวิชาการ สืบสานวิถีพุทธ ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง ผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา ก้าวสู่ความยั่งยืน อัตลักษณ์ของโรงเรียนนักเรียนมีจิตอาสา เอกลักษณ์ของโรงเรียน นักเรียนมีคุณธรรม สาม สร้างความสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของครูบุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครองชุมชนและสังคม โรงเรียนบ้านหัวถนนส่งเสริมความสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของบุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครองชุมชนและสังคมอย่างยั่งยืน เพื่อการอนุเคราะห์ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในทุกมิติ เพื่อให้สถานศึกษาและกระบวนการการศึกษาภายในมีความเข้มแข็ง สอง ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง บริหารการพัฒนาหลักสูตร โรงเรียนได้มีการประชุมข้าราชการครู เรื่องความรู้เกี่ยวกับโครงสร้างหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขให้สอดคล้องกับสถานการณ์ มาปรับประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา โดยร่วมมือกันจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรท้องถิ่นที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ปรับปรุงใหม่ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ สอง บริหารจัดการกระบวนการเรียนรู้ โรงเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดทำหน่วยบูรณาการเศรษฐกิจพอเพียง ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง สนับสนุนให้ครูจัดการเรียนการสอนด้วยการน้อมนำศาสตร์พระราชา มาบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ให้เหมาะสมตามช่วงวัย ปลูกฝังคุณธรรมค่านิยมที่ดีงาม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ จัดบรรยากาศสิ่งแวดล้อม และแหล่งเรียนรู้ให้เอื้อต่อการจัดกระบวนการเรียนรู้ นำภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอนตามความเหมาะสม มีการนิเทศการเรียนการสอนแก่ครู โดยเน้นการนิเทศที่ร่วมมือช่วยเหลือกันแบบกัลยาณมิตร สาม จัดระบบและนิเทศการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านหัวถนนมีรูปแบบการนิเทศการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณภาพนักเรียนในสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เน้นร่วมกัน การทำงานอย่างเป็นระบบ การสะท้อนผลการเรียนรู้และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สี่ จัดระบบและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ แบ่งออกเป็นสี่ระดับได้แก่ ระดับชั้นเรียน ระดับสถานศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับชาติ ห้า บริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านหัวถนน ได้นำเทคโนโลยีสารสนเทศมาปรับประยุกต์ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างหลากหลาย การจัดหาสื่ออินเทอร์เน็ตความเร็วสูง การจัดหาคอมพิวเตอร์เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน สาม ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา หนึ่ง บริหารจัดการงบประมาณ การเงินและสินทรัพย์ การระดมทรัพยากรเพื่อการบริหารจัดการ การจัดทำและเสนอของงบประมาณ การจัดสรรงบประมาณภายในสถานศึกษา จัดทำรายละเอียดแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องวงเงินงบประมาณที่ได้รับ นำเสนอแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ ขอความเห็นชอบคณะกรรมการสถานศึกษา การเบิกจ่ายและการอนุมัติงบประมาณ จัดทำแผนการใช้งบประมาณ เบิกจ่ายเงินงบประมาณ ประเภทต่างๆ ให้เป็นไปตามแผนปฏิบัติการประจำปี การตรวจสอบ ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการใช้เงินอย่างโปร่งใสและเที่ยงธรรม สอง บริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล จัดทำภาระงาน การพัฒนาบุคลากร การเลื่อนขั้นเงินเดือน สาม บริหารจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมและบรรยากาศ ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ปรับปรุงแหล่งเรียนรู้ ระบบไฟฟ้า ประปา น้ำดื่ม ป้ายโรงเรียน โรงอาหาร สี่ บริหารกิจการนักเรียน และจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดำเนินการบริหารกิจการนักเรียน ครูทุกคนเปรียบเสมือนดังบิดามารดาคนที่สอง ในการสอดส่องดูแล ให้คำแนะนำช่วยเหลือ เยี่ยมบ้านนักเรียน การเฝ้าระวังเด็กกลุ่มเสี่ยง การช่วยเหลือนักเรียนยากจน สี่ ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ หนึ่ง วางแผนและพัฒนาตนเองด้านความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะบุคคลสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ได้ศึกษาค้นคว้าและเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ วยี่สิบเอ็ด เพื่อช่วยครู เข้าร่วมอบรม ตั้งใจทำงาน ส่งเสริมให้ครูทำวิจัยในชั้นเรียน สอง ส่งเสริมและพัฒนาผู้อื่นด้านความรู้ ทักษะ คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ส่งเสริมให้ผู้อื่นพัฒนาตนเองด้านความรู้ ส่งเสริมให้ครูกันธดาชัยบัน ครูสุดาไตรสกุล ครูอรภากลับขัน และครูนิติมาสวรัตน์ เลื่อนวิทยาฐานะ สาม เป็นผู้นำในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ส่งเสริมความเป็นผู้นำในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ส่งเสริมให้บุคลากรทุกคนมีการเก็บเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ไว้เป็นหมวดหมู่ เอ็ม โอ บี อี ซี ระบบบริหารจัดการพัสดุครุภัณฑ์ บี โอ บี อี ซี ระบบจัดการสิ่งก่อสร้างอาคารสถานที่ อี มิส ระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารการศึกษา ห้า งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย เป็นกรรมการประเมินวิทยาฐานะ วยี่สิบเอ็ด เข้าร่วมประชุมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสงขลาเขตสาม ตอนที่สอง การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ หนึ่ง มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจและหน้าที่ของตนเพื่อแสวงหาประโยชน์ ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการดังนี้ ให้ความร่วมมือช่วยเหลือในกิจกรรมงานโครงการที่โรงเรียนจัดอย่างเต็มใจ ปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ ให้การช่วยเหลือผู้ร่วมงานตามความเหมาะสม โดยไม่ต้องคอยให้เขาขอความช่วยเหลือ อุทิศตนเพื่อปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละ แม้เป็นวันหยุดหรือนอกเวลาราชการ แสวงหาข้อมูลจากสื่อต่างๆที่เป็นประโยชน์ในการปฏิบัติงาน ร่วมบริจาคทรัพย์เพื่อพัฒนา พิจารณาความดีความชอบร่วมกับหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ ด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมเที่ยงธรรมแก่บุคลากร สอง การปฏิบัติตามกฎระเบียบกฎหมายนโยบายและคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ได้ยึดถือและปฏิบัติงานโดยยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นธรรมและชอบด้วยกฎหมาย ปฏิบัติตามกฎระเบียบกฎหมายนโยบายและคำสั่งของผู้บังคับบัญชาดังนี้ ประพฤติปฏิบัติตนกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง ให้ความสำคัญในการดูแล อบรมสั่งสอนนักเรียนในการประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดี ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติด มีความตรงต่อเวลา มาปฏิบัติหน้าที่ราชการเต็มเวลา และอุทิศเวลาให้ราชการแม้ในยามเวลานอกเวลาราชการ ปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัด ให้ความร่วมมือในการปฏิบัติหน้าที่ในด้านการรักษาและเสริมสร้างวินัยของโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ สาม มีความวิริยะอุตสาหะตรงต่อเวลาและอุทิศเวลาให้แก่ราชการ ได้ยึดถือและปฏิบัติงานตรงต่อเวลาดังนี้ มาปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการโรงเรียนอย่างเต็มกำลังความสามารถ อบรมพัฒนาผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอตามโอกาส เช่น หน้าเสาธง วันสำคัญต่างๆ ให้ความช่วยเหลือ สนับสนุนส่งเสริมข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา บังคับบัญชาด้วยความเที่ยงตรง ส่งเสริมให้ขวัญกำลังใจแก่บุคคลที่อุตสาหะทุ่มเท เสียสละและอุทิศเวลาราชการให้แก่นักเรียน ทำให้เห็นเป็นที่ประจักษ์และเชิดชูเกียรติอย่างสม่ำเสมอและทุกโอกาสที่เหมาะสม และร่วมมือกับเพื่อนร่วมงานอย่างเต็มใจและเต็มกำลังความสามารถในการส่งเสริมโครงการที่พัฒนาศักยภาพของผู้เรียนในทุกด้านในทุกระดับ สี่ การมีจิตสำนึกที่ดี มุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมายต่อผู้รับบริการโดยไม่เลือกปฏิบัติ มุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมายต่อผู้รับบริการโดยไม่เลือกปฏิบัติดังนี้ คณะครูผู้ปกครอง ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการกำหนดและปฏิบัติกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่คณะครู ผู้ปกครอง ผู้เรียน ร่วมกิจกรรมออกเยี่ยมบ้านนักเรียน มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นการรณรงค์และสร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับนักเรียน ชุมชนและสังคม การรณรงค์รักษาสิ่งแวดล้อม และการอนุรักษ์พลังงาน รณรงค์ป้องกันยาเสพติดให้นักเรียนและชุมชนได้เห็นคุณค่า ความสำคัญของการจัดกิจกรรม รวมถึงการมีส่วนร่วมในกิจกรรมนั้น ร่วมบริจาคทรัพย์เพื่อพัฒนาการศึกษา ทำนุบำรุงศาสนา และช่วยเหลือผู้เดือดร้อนตามสมควร ห้า การรักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ ยึดถือปฏิบัติงานในหน้าที่ด้วยความรักและศรัทธาในวิชาชีพดังนี้ ประพฤติปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับความเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา มุ่งมั่นตั้งใจใฝ่เรียนรู้ เพื่อพัฒนาวิชาชีพของตนเองให้ดี ร่วมมือและร่วมกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ พัฒนาตนเองโดยการเข้าร่วมประชุมทางวิชาการ อบรม เข้าร่วมชมนิทรรศการ การแสดงผลงานทางวิชาการต่างๆ ที่หน่วยงานต่างๆจัดอยู่เสมอ หก การรักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กร ชุมชนและสังคม ปฏิบัติงานการรักษาภาพลักษณ์ การรักษาความสามัคคีมีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร ชุมชน และสังคมดังนี้ เข้าร่วมกิจกรรม และให้ความช่วยเหลือกับเพื่อนร่วมงานในโรงเรียน ตลอดทั้งการร่วมกิจกรรมที่สำคัญของหน่วยงานราชการ องค์กรและชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงอย่างสม่ำเสมอ ให้ความร่วมมือช่วยเหลือสนับสนุน กำกับติดตาม เพื่อนร่วมงานผู้ใต้บังคับบัญชา ในการปฏิบัติงานอย่างเต็มความสามารถ ร่วมประชุมวางแผนการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ชุมชน และองค์กร ต่างสนับสนุนให้เพื่อนร่วมงาน ผู้ใต้บังคับบัญชา ได้พัฒนาตนเองและส่งเสริมให้มีวิทยาฐานะสูงขึ้น ให้รางวัลโดยการยกย่องชมเชยและขอบคุณเพื่อนร่วมงาน เสียสละช่วยเหลืองานทุกฝ่ายด้วยความเต็มใจ สิ่งที่จะดำเนินการ หนึ่ง ปรับปรุงกิจกรรมการเรียนการสอน สอง ปรับปรุงโรงอาหาร สาม ปรับปรุงอาคารเรียนจริยธรรม สี่ ปรับปรุงรั้วโรงเรียน ห้า ปรับปรุงระบบไฟฟ้านอกอาคารเรียน ขอขอบพระคุณด้วยความยินดียิ่ง